การแตกตัวของกรด เบส และน้ำ จากที่ทราบแล้วว่ากรดและเบสส่วนใหญ่แตกตัวได้ในน้ำ ให้ผลิตภัณฑ์ไอออน จึงทำให้สารละลายน้ำนำไฟได้ ซึ่งกรดและเบสแต่ละชนิดแตกตัวเป็นไอออนได้ไม่เท่ากัน สำหรับสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากัน กรดหรือเบสที่แตกตัวได้ดีกว่าจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่า โดยสังเกตจากความสว่างของหลอดไฟดังรูป จากรูปสังเกตได้ว่าในสารละลายไฮโดรคลอริกนำไฟฟ้าได้ดีกว่า แสดงว่าแตกตัวได้ดีกว่าอะซิติก ในทำนองเดียวกันในสารละลายเบสไฮดรอกไซด์ก็แตกตัวได้ดีกว่าไนโตรเจนไฮดรอกไซด์ นอกจากความสามารถในการนำไฟฟ้าได้แล้ว ยังอาจใช้ค่า pH ในการเปรียบเทียบความสามารถในการแตกตัวของกรดและเบสในสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากันได้ โดยกรดที่มีค่า pH ต่ำกว่า และเบสที่แตกตัวได้ดีกว่าจะมีค่า pH ที่สูงกว่า การแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ กรดแก่สามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มากจนถือว่าสมบูรณ์ เช่น กรดแก่ HX เมื่อแตกตัวเป็นไอออนในสารละลาย จะมี H บวกและ X ลบ โดยไม่มี HX เหลือดังรูป จากรูปจะเขียนสมการทั่วไปได้ดังนี้ HX จะได้ H บวกบวก X ลบ หรือ HX บวก H2O จะได้ H3O บวกบวก X ลบ
ตัวอย่างการแตกตัวเป็นไอออนของกรดแก่ เช่น สารละลายกรดไฮโดรคลอริก HCl 1.0 โมลต่อลิตร แตกตัวให้คลอไรด์ไอออน Cl ลบ 1.0 โมลต่อลิตร ไฮโดรเจนไอออน H บวก 1.0 โมลต่อลิตร ดังนี้ เบสแก่ BOH สามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มากจนถือว่าสมบูรณ์เช่นเดียวกับกรดแก่ ในสารละลายจะมี B บวกและ OH ลบ โดยไม่มี BHO เหลืออยู่ ซึ่งสามารถเขียนสมการเคมีในรูปทั่วไปได้ดังนี้ BOH จะได้ B บวกบวก OH ลบ ตัวอย่างการแตกตัวเป็นไอออนของเบสแก่ เช่น สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 โมลต่อลิตร แตกตัวให้โซเดียมไอออน Na บวก 0.1 โมลต่อลิตร และไฮดรอกไซด์ไอออน OH ลบ 0.1 โมลต่อลิตร ดังนี้ กรดทวิภาคของธาตุไฮโดรเจน และกรดออกซีหลายชนิดเป็นกรดแก่ ส่วนไฮดรอกไซด์ของหมู่โลหะ หมู่ IA และ IIA ส่วนใหญ่เป็นเบสแก่ เนื่องจากกรดแก่และเบสแก่แตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มากกว่า จนถือว่าสมบูรณ์ จึงสามารถคำนวณความเข้มข้นของสารชนิดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้
ต้องการสารละลายที่มีความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออน ชนิดละ 0.60 โมลต่อลิตร จะต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนโบรไมด์กี่โมลละลายในน้ำจนได้สารละลายปริมาณ 0.2 ลิตร วิธีทำ เมื่อนำ HBr ซึ่งเป็นกรดแก่มาละลายในน้ำ จะแตกตัวเป็นไอออนได้สมบูรณ์ ดังสมการเคมี HBr บวก H2O จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น Br ลบบวก H3O บวก ถ้าต้องการสารละลายที่มีความเข้มข้นของ H บวกและ Br ลบ ชนิดละ 0.60 โมล แสดงว่าความเข้มข้นของแก๊ส HBr จะเท่ากับ 0.60 โมล ด้วยจำนวนโมลของ HBr ในสารละลาย 2 ลิตร คำนวณได้ดังนี้ จำนวนโมลของ HBr เท่ากับ 0.60 โมล HBr หาร 1 ลิตร คูณ 2.0 ลิตร เท่ากับ 1.2 โมล HBr ดังนั้นต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนโบรไมด์ 1.2 โมล การแตกตัวของกรดอ่อน กรดอ่อน เมื่อแตกตัวเป็นไอออนได้บางส่วน ถ้า HA เป็นกรดอ่อน เมื่อ HA แตกตัวในสารละลายจะมี H บวกและ A ลบ โดยยังมี HA เหลืออยู่ และมีภาวะสมดุลเกิดขึ้น ซึ่งสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ HA จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น A ลบบวก H บวก หรือ HA บวก H2O จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น A บวก H3O บวก เนื่องจากกรดอ่อนแตกตัวเป็นไอออนได้เพียงบางส่วน การคำนวณความเข้มข้นของไอออนในสารละลาย จึงต้องทราบปริมาณของกรดที่แตกตัว เช่น สารละลายของกรดอ่อน HA เข้มข้น 1 โมล แตกตัวได้ร้อยละ 5 หมายความว่าในสารละลายปริมาณ 1 ลิตร มีกรด HA อยู่ 1 โมล เมื่อแตกตัวแล้วที่สมดุลจะมี A ลบและ H บวก อย่างละ 0.05 โมล นอกจากนี้ยังมี HA เหลืออยู่ 0.95 โมล ดังนี้ ดังตารางค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าทราบจำนวนโมลของกรดอ่อนที่แตกตัวหรือทราบจำนวนโมลของไอออนเกิดขึ้นก็สามารถคำนวณร้อยละการแตกตัวของกรดอ่อนได้ ดังตัวอย่าง
ตัวอย่าง สารละลายกรดไฮโดรฟลูออริก 0.5 โมลต่อลิตร แตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออน 0.02 โมลต่อลิตร จงคำนวณร้อยละการแตกตัวของกรด HF วิธีทำ สมการเคมีการแตกตัวของ HF เป็นดังนี้ HF บวก H2O จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น F บวก H3O บวก ร้อยละการแตกตัวของ HF เท่ากับ 0.02 โมล หาร 0.5 โมล คูณ 100 เท่ากับ 4 ดังนั้นกรดไฮโดรฟลูออริกแตกตัวร้อยละ 4 การแตกตัวของเบสอ่อน ในทางกลับกัน ถ้าทราบจำนวนโมลของกรดอ่อนที่แตกตัวหรือทราบจำนวนโมลของไอออนเกิดขึ้นก็สามารถคำนวณร้อยละการแตกตัวของกรดอ่อนได้ ดังตัวอย่าง NH3 บวก H2O จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น NH4 บวก บวก OH ลบ K เท่ากับ NH บวก 4 OH ลบ หาร NH3 H2O Kb เท่ากับ KH2O เท่ากับ NH บวก 4 OH ลบ หาร NH3 Kb คือค่าคงที่สมดุลของเบส ค่า Kb นี้เป็นค่าคงที่และใช้เปรียบเทียบความแรงของเบสได้ เช่นเดียวกับค่า Ka การแตกตัวของน้ำ น้ำเป็นโมเลกุลโคเวเลนต์มีขั้ว ซึ่งแตกตัวให้ H3O บวกและ OH ลบน้อยมาก ดังสมการเคมี H2O บวก H2O จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น H3O บวก บวก OH ลบ เนื่องจากระบบนี้อยู่ในภาวะสมดุล สามารถเขียนสมการค่าคงที่สมดุลของ H2O ได้ดังนี้ K เท่ากับ H3O บวก OH ลบ หาร H2O 2 K เท่ากับ KLH2O กำลังสองเท่ากับ H2O บวก OH เท่ากับ 1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 H2O บวกเท่ากับ CH เท่ากับสแควร์รูท Kw เท่ากับสแควร์รูท 1.0 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 14 เท่ากับ 1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 โมลที่ 25 ดังนั้นน้ำบริสุทธิ์จึงมีสภาพเป็นกลาง เนื่องจากปริมาณ H3O บวกเท่ากับ OH บวก ค่าคงที่สมดุลของน้ำมีค่าเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิ K คือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำมีค่าเท่ากับ 1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 ที่ 25 องศา เนื่องจากน้ำบริสุทธิ์แตกตัวเป็นไอออนจะให้ความเข้มข้นของ H3O บวกและ OH ลบเท่ากัน
H3O บวกเท่ากับ OH ลบเท่ากับรูท K ส่วน W เท่ากับรูท 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 14 เท่ากับ 1 คูณ 10 กำลังลบ 7 โมลต่อลิตรที่ 25 องศาเซลเซียส ดังนั้นน้ำบริสุทธิ์จึงมีสภาพเป็นกลาง เนื่องจากปริมาณ H3O บวกเท่ากับ OH ลบ ค่าคงที่สมดุลของน้ำมีค่าเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิ